วิธีการสมัครเรียน NITIVAJRA e-Learning ทำได้ง่ายๆ ดังนี้ เข้าไปที่เว็บไซต์ lms.thaimooc.org จากนั้นทำการลงทะเบียนและสมัครเป็นสมาชิก ThaiMOOC กรอกข้อมูลผู้สมัครให้ครบถ้วน เมื่อเสร็จแล้วกดยอมรับข้อตกลง และคลิกยืนยันตัวตนผ่านอีเมล เมื่อยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว ให้นำอีเมลที่สมัครเข้าสู่ระบบ ThaiMOOC อีกครั้ง และทำการค้นหารายวิชาที่ต้องการเรียน เพราะการเรียนรู้กฎหมายเป็นพื้นฐานของการสร้างกระบวนการยุติธรรมที่ดีให้เกิดขึ้นได้ในสังคม มาร่วมเรียนรู้กฎหมายอย่างสร้างสรรค์ ได้ทุกที่ทุกเวลากับสถาบันนิติวัชร์ สถาบันนิติวัชร์สร้างองค์ความรู้ เชื่อมประสาน สู่การเปลี่ยนแปลงในกระบวนการยุติธรรม